โอ้เนี่ย มันโยกเปล่าวะแต่ไม่งไม่มีรถ ถามจริง
เมานะพี่ ผมเคย
ครับ
นะครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับ
ครับผม ครับ
ลาไปก่อนนะครับ
โอเคนะฮะครับผม
แต่ประเด็นที่ผมอยากจะร้องเรียนก็คือว่า มี การทุจริตที่สอบสวนยังไม่ชัดเจน เช่นในกรณีของแบงก์จะต้องมีคนของแบงก์ ที่เป็นผู้ ผิดอยู่ด้วยในการกระทำผิดเพราะว่าหลายเอกสารเลยเนี่ยเป็นการขโมยเอาเอกสารผมไปใช้ แต่กลับบอกว่าผมเนี่ยไปเซ็นย้อนหลัง ซึ่งผมไม่มีอำนาจเซ็น ซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ผมอยากให้ ทางท่านผู้ตรวจการช่วยว่า เรื่องเหล่านี้มันมีลับลมคมใน เพราะนั้นถ้าเกิด มีการสอบให้กระจ่าง ปัจจุบันนี้ตำรวจสอบอยู่ บอกว่าเอกสารหลักฐานมีเพียงแค่ 30% ครับ อีก 70% ไปไหนยังไม่รู้เลย แล้วก็บอกว่าจะไม่สอบสวนแล้ว ก็หาคนผิดได้แล้วก็จบ เพราะนั้นผมอยากให้มีเอกสารทั้ง 100% นะครับ ที่มาที่ไปของเงินที่หาย แล้วก็ใครบ้างที่เกี่ยวข้อง ครับ